เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 27 ข้อที่ 5 ค่ะ 8,855 หาร 6 สูตรคูณแม่ 6 ค่ะ หลักแรกที่จะต้องดูก็คือหลักพัน 6 คูณอะไรได้ 8 ไม่มี มีแต่ 6 คูณ 1 ได้เท่ากับ 6 เติม 1 ไว้บนเลข 8 เติม 6 ไว้ข้างล่าง 8 ลบ 6 ได้ 2 ต่อไปดูที่หลักร้อย 8 ในหลักร้อยดึงลงมาจาก 2 จะกลายเป็น 28 6 คูณอะไรได้ 28 ไม่มี มีแต่ 6 คูณ 4 ได้เท่ากับ 24 เติม 4 ไว้บนเลข 8 เติม 24 ไว้ข้างล่าง ลบกัน 28 ลบ 24 ได้ 4 ต่อไปพิจารณาหลัก 10 5 ในหลัก 10 ดึงลงมาข้างล่างจาก 4 จะกลายเป็น 45 6 คูณอะไรได้ 45 ไม่มี เลือก 6 คูณ 7 ได้เท่ากับ 42 เติม 7 ไว้บนเลข 5 เติม 42 ไว้ด้านล่าง ลบกัน 45 ลบ 42 ได้ 3 ต่อไปพิจารณาในหลักหน่วยหลักสุดท้าย 5 ดึงลงมาจาก 3 จะกลายเป็น 35 ทีนี้ดูสูตรคูณแม่ 6 6 คูณอะไรได้ 35 ไม่มี มีแต่ 6 คูณ 5 ได้เท่ากับ 30 เติม 5 ไว้บนเลข 5 ในหลักหน่วยเติม 30 ไว้ข้างล่าง 35 ลบ 30 ได้ 5 คำตอบข้อนี้ก็คือ 1,475 เศษ 5 ค่ะ จากนั้นตรวจคำตอบโดยการนำผลลัพธ์ก็คือ 1,475 คูณด้วย 6 แล้วก็บวก 5 ตั้งไว้ด้านข้างค่ะ 1475 คูณ 6 6 5 ได้ 30 ใส่ 0 ทด 3 6 7 42 บวก 3 เป็น 45 ใส่ 5 ทด 4 6 คูณ 4 เป็น 24 บวก 4 เป็น 28 ใส่ 8 ทด 2 6 คูณ 1 เป็น 6 บวกตัวทด 2 เป็น 8 8,850 บวก 5 ก็จะได้ 8,855 ค่ะ ต่อไปดูที่ข้อที่ 6 นะคะ 7,997 หาร 7 สูตรคูณแม่ 7 หลักแรกที่จะต้องพิจารณา ก็คือหลักพัน 7 คูณอะไรได้ 7 มีค่ะ ข้อนี้ 7 คูณ 7 7 คูณ 1 ได้เท่ากับ 7 เติม 1 ไว้ข้างบนเลข 7 เติม 7 ไว้ข้างล่าง ลบกันเหลือ 0 ต่อไปพิจารณาหลักร้อย 9 ในหลักร้อยดึงลงมา สูตรคูณแม่ 7 7 คูณอะไรได้ 9 ไม่มี เหมือนเดิมเลือก 7 คูณ 1 ได้ 7 เติม 1 ไว้บนเลข 9 เติม 7 ไว้ข้างล่าง ลบกัน 9 ลบ 7 เหลือ 2 ค่ะ ต่อไปพิจารณาที่หลักร้อย 9 ในหลัก 10 ดึงเขาลงมาจาก 2 จะกลายเป็น 29 7 คูณอะไรได้ 29 7 คูณ 4 ได้เท่ากับ 28 เติม 4 ไว้ข้างบนเลข 9 ในหลัก 10 เติม 28 ไว้ข้างล่าง 29 ลบ 28 ได้ 1 ต่อไป 7 ในหลักหน่วย ดึงเขาลงมาด้านล่างค่ะ จาก 1 จะกลายเป็น 17 7 คูณอะไรได้ 17 ไม่มี เลือก 7 คูณ 2 เท่ากับ 14 เติม 2 ไว้ด้านบน เติม 14 ไว้ด้านล่าง 17 ลบ 14 ได้ 3 คำตอบข้อนี้ก็คือ 1,142 เศษ 3 ค่ะ ตรวจคำตอบนำ 1,142 คูณด้วย 7 บวกด้วย 3 เท่ากับเท่าไหร่ ตั้งไว้ข้างๆนะคะ 1142 คูณ 7 7 คูณ 2 เป็น 14 ใส่ 4 ทด 1 7 คูณ 4 เป็น 28 บวกตัวทด 1 เป็น 29 ใส่ 9 ทด 2 7 คูณ 1 เป็น 7 บวกตัวทด 2 เป็น 9 7 คูณ 1 ได้ 7 7,994 บวกไปอีก 3 ก็เป็น 7,997 ค่ะ ต่อไปดูที่ข้อ 7 ค่ะ 8,363 หาร 8 สูตรคูณแม่ 8 หลักแรกที่จะต้องพิจารณาก็คือหลักพัน 8 คูณอะไรได้ 8 8 คูณ 1 ได้เท่ากับ 8 เติม 1 ไว้ด้านบน เลข 8 เติม 8 ไว้ข้างล่าง 8 ลบ 8 ได้ 0 ต่อไปพิจารณาหลักร้อย 3 ในหลักร้อยดึงเขาลงมา 8 คูณอะไรได้ 3 ไม่มี แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวตั้งมันน้อยกว่าตัวหาร เราจะเติม 0 ทั้งข้างบนและข้างล่าง ลบกัน 3 ลบ 0 ได้ 3 ต่อไปเลื่อนไปพิจารณาที่หลัก 10 6 ในหลัก 10 ดึงเขาลงมาจาก 3 จะกลายเป็น 36 8 คูณอะไรได้ 36 ไม่มี มีแต่ 8 คูณ 4 ได้เท่ากับ 32 เติม 4 ไว้บนเลข 6 เติม 32 ไว้ข้างล่าง 36 ลบ 32 ได้ 4 ต่อไปหลักที่จะต้องพิจารณาสุดท้ายก็คือหลักหน่วย 3 ในหลักหน่วยดึงเขาลงมาจาก 4 จะกลายเป็น 43 8 คูณอะไรได้ 43 ไม่มี มีแต่ 8 คูณ 5 ได้เท่ากับ 40 เติม 5 ไว้บนเลข 3 เติม 40 ไว้ข้างล่าง 43 ลบ 40 ได้ 3 คำตอบข้อนี้ก็คือ 1,045 เศษ 3 ตรวจคำตอบนำผลลัพธ์ก็คือ 1045 คูณกับ 8 แล้วก็บวกด้วยเศษ 3 ตั้งไว้ด้านข้างเหมือนเดิมค่ะ 1045 คูณ 8 8 5 40 ใส่ 0 ทด 4 8 คูณ 4 ได้ 32 บวก 4 เป็น 36 ใส่ 6 ทด 3 8 คูณ 0 ได้ 0 บวก 3 ก็ได้ 3 8 คูณ 1 ได้ 8 8,360 บวก 3 ได้ 8,363 ตรงกันกับตัวตั้งค่ะ ต่อไปข้อที่ 8 9,659 หาร 9 สูตรคูณแม่ 9 หลักแรกที่ต้องพิจารณาก็คือหลักพัน 9 คูณอะไรได้ 9 9 คูณกับ 1 ได้เท่ากับ 9 เติม 1 ไว้บนเลข 9 เติม 9 ไว้ข้างล่าง 9 ลบ 9 เหลือ 0 6 ในหลักร้อย ดึงเขาลงมา 9 คูณอะไรได้ 6 ไม่มี ตัวตั้งน้อยกว่าตัวหาร เติม 0 ข้างบนแล้วก็ 0 ข้างล่าง ลบกัน 6 ลบ 6 6 ลบ 0 ได้ 6 ต่อไปพิจารณาหลัก 10 5 ในหลัก 10 ดึงเขาลงมา จาก 6 จะกลายเป็น 65 9 คูณอะไรได้ 65 ไม่มี มี 9 คูณ 7 ได้ 63 เติม 7 ไว้บนเลข 5 เติม 63 ไว้ด้านล่าง 65 ลบ 63 ได้ 2 ต่อไป 9 ในหลักหน่วยดึงเขาลงมา จาก 2 จะกลายเป็น 29 9 คูณอะไรได้ 29 ไม่มี เราจะเลือก 9 คูณ 3 ได้เท่ากับ 27 เติม 3 ไว้บนเลข 9 เติม 27 ไว้ข้างล่างลบกัน 29 ลบ 27 จะเหลือ 2 ค่ะ คำตอบข้อนี้ก็คือ 1073 เศษ 2 ตรวจคำตอบ นำผลลัพธ์ก็คือ 1073 คูณด้วยตัวหารก็คือ 9 บวกด้วยเศษ 2 ค่ะ ตั้งไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ 1073 คูณ 9 9 คูณ 3 เป็น 27 ใส่ 7 ทด 2 9 คูณ 7 เป็น 63 บวกตัวทด 2 เป็น 65 ใส่ 5 ทด 6 9 คูณ 0 ได้ 0 บวกตัวทด 6 ก็เลยเป็น 6 9 คูณ 1 ได้ 9 9,657 บวกกับ 2 ก็จะเป็น 9,659 ค่ะ ตรงกับตัวตั้ง เสร็จแล้วค่ะ สำหรับเฉลยหน้า 27 ค่ะ